นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะกุตะกะจายาริโยเอวังวันตาอหังวันทามิสัพพทา นั่นก็คือคาถาบูชาหลวงพ่อทันใจวัดพระบรมธาตุบ้านตากนั่นเองครับ ซึ่ง พระครูพิทักษ์พระบรมธาตุหรือว่าพานนะครับ เจ้าอาวาสวัด พระบรมธาตุบ้านตากได้กล่าวถึงประวัติหลวงพ่อทันใจว่า ตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นพระลูกวัด พระครูบาตาอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนได้ปรึกษากับศรัทธาญาติโยม มีความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นสักหนึ่งองค์ และศรัทธาญาติโยมได้พร้อมใจกันร่วมกันนุ่งขาวห่มขาว เริ่มก่อสร้าง พระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปางมารวิชัยหน้าตัก สามสิบสอง นิ้ว และลงรักปิดทองคำเปลวก่อน ประกอบพิธีพุทธาภิเษกหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเสร็จพอดี โดยคณะโดยคณะศรัทธาได้ตั้งชื่อว่าพระเจ้าทันใจเพราะทำเสร็จเร็วทันใจ ต่อมามีญาติโยมได้มาตั้งจิตอธิษฐาน ขออะไรก็ได้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นับ บัดนั้นจนบัดนี้จนถึงปัจจุบันประมาณ สองร้อย กว่าปีมาแล้วครับ นี่ก็คือในบริเวณ วัด ที่ตั้งประดิษฐานหลวงพ่อทันใจครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเรียงราย กล่าวถึงนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยววัดพระบรมธาตุบ้านตากนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่สามตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากจังหวัดตากการเดินทางไปยังวัด นักท่องเที่ยวสามารถมุ่งหน้าไปทางสายเอเชียหมายเลขหนึ่งตรงตรงกิโลเมตรที่ สี่สี่สอง เส้นทางจะไปจังหวัดลำปางประมาณ สิบแปด กิโลเมตร จากตัวเมืองตากจนถึงทางแยกเข้าอำเภอบ้านตากขับไปอีก หนึ่งกิโลครึ่งถึง สอง กิโลให้เลี้ยวซ้ายเพื่อข้ามแม่น้ำ พอข้ามแม่น้ำไปจะเป็นตลาดให้เบี่ยงขวาตรงสามแยกเล็กๆแถวตลาด ขับไปเรื่อยๆตามป้ายไม่เกิน สิบ กิโลเมตรก็จะถึงตัววัด อยู่ทางด้านซ้ายมือครับ แล้วก็ที่วัดแห่งนี้ก็จะมีการเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ประวัติความเป็นมาวัดพระบรมธาตุอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำปิง เดิมที่วัดแห่งนี้เป็นเมืองตากเก่าก่อนที่จะมีการย้ายตัวเมืองไปอยู่ที่ตำบลละแหง ซึ่งเป็นเมืองตากในปัจจุบัน ห่างไปทางทิศใต้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร อันมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวี ล่องเรือเสด็จไปเมืองลำพูน แล้วหยุดพักบริเวณแห่งนี้พบว่าเป็นเมืองร้าง จึงได้สั่งให้มีการฟื้นฟูบูรณะเมืองจนกลายเป็นชุมชนเมืองตาก วัดพระบรมธาตุยังปรากฏในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง ที่ทรงกระทำยุทธหัตถี ชนะศึกเจ้าเมืองชอด พระบรม บนเนินเขาใกล้กับพระบรมธาตุประมาณ ห้าร้อย เมตร และต่อมามีการก่อเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมและนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ในเจดีย์เพื่อเป็นบูชาแก่ชาวบ้านในเมืองตาก ต่อมาพระครูพิทักษ์พระบรมธาตุได้ไปนมัสการพระธาตุชเวดากองณกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า ท่านจึงได้นำมาก่อสร้างองค์พระเจดีย์เหมือนเจดีย์เวดากองล้อมคลุมองค์เก่าไว้ปิดทองสวยงาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสนใจก็คือพระบรมธาตุที่สร้างเลียนแบบเจดีย์ชเวดากอง มีความสวยงามในแบบฉบับศิลปะพม่า นอกจากนี้ เจดีย์องค์ใหญ่แล้วยังมีเจดีย์องค์เล็กตั้งอยู่เคียงข้างกันอีก สิบหก องค์ด้วย หลวงพ่อทันใจที่จะต้องไปจุดธูปเทียน ไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจมีความเชื่อว่า ไม่ว่าจะขอพรประการใดก็จะสำเร็จสมหวังอย่างรวดเร็วทุกประการ นี่ก็คือตำนาน หลวงพ่อทันใจและวัดพระบรมธาตุ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก ตอนนี้แล้วนะครับเราไปดูไปชมความงามของวัดพระบรมธาตุบ้านตากดูครับ สวยงามสีเหลืองทองอร่ามทั้งองค์ แล้วก็ตรงข้ามข้างๆนะครับ ก็จะมีคำบูชาพระบรมธาตุด้วยนะครับ นะโมสามจบ แล้วก็มีคาถาให้ท่องด้วยนะครับ สีทองอร่ามเลยครับ สวยงามมาก วันนี้ทีมงาน BIGMEDAI เก้า มานะครับ ก็ท้องฟ้าสดใส ไร้ฝน ตกอากาศเย็นสบายที่นี่ครับ วัดพระบรมธาตุบ้านตาก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก นี่ก็เป็นการกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่อง BIGMEDAI เก้า ทุกคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ที่พามารวมถึงไกด์พิเศษ วันนี้ BIGMEDAI เก้า ต้องร่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้สุขสมหวัง ครอบครัวมีความสุขทุกท่าน ทุกทิวาราตรี วันนี้ BIGMEDAI เก้า สวัสดีครับ